ภูเขาที่สูง หากเริ่มก้าวเดินตั้งแต่วันนี้ พรุ่งนี้ก็ถึง 60 วิกับหนูสปอร์ตไซโคนะครับ ก็วันนี้ฮะมันมีคอนเซปต์อันนึงฮะที่ของเพื่อนผมฮะดรแกรี่คอนฮะเขามานำเสนอและพูดผมชอบไอเดียนี้ครับ ถ้าคนเราวิเคราะห์ได้ตัวเองเราขาดอะไรนะครับ รู้นะขาดอะไร จากนั้นพัฒนาตัวเองครับวันละ 1%ดังนั้นลองคิดดูครับ ถ้าเราตั้งเป้าหมายว่า 100 วันเราจะประสบความสำเร็จ เราต้องการพัฒนาตัวเองวันละ 1%วิเคราะห์ให้ได้ครับว่า 1%นั้นจะพัฒนาอะไรนะครับ พัฒนาไปเรื่อยวันละ 1%เก็บไปเรื่อย เก็บวันละ 1% 1%ไปเรื่อย 100 วันมันก็ 100%ครับ ดังนั้นนี่แหละครับ คือจะเป็นหนทางทำให้เราเกิดการเจริญเติบโต เกิดการพัฒนาเกิดความเข้มแข็งของตัวเราได้
เส้นชัยไม่มาต้องไปหามัน
และทำให้เราเนี่ยก้าวข้ามอุปสรรคไปได้ อย่าลืมนะฮะวันละ 1%ครับ ลองคิดวิเคราะห์ดูครับ แล้วก็จะพัฒนาอะไร ดูให้รู้ดูให้เป็น 1% ก็ทำให้คุณสำเร็จพรุ่งนี้ได้เหมือนกับการก้าวเดินก้าวแรกครับผม 60 วิกับหนูสปอร์ตไซโคครับ